สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ ผมมาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนสมาชิกดูกันนะครับเป็นคาเฟ่ของทางสวนนะครับให้ดูบรรยากาศนิดนึง อ่าแบบนี้ครับ เพื่อนสมาชิกที่มาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับก็ได้เลยอันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเรานะครับนอกจากขายเก้าพันทุเรียนแล้วนะครับเราก็ ทำคาเฟ่ด้วยครับทำคาเฟ่ด้วยนะครับแบบนี้ผมหมุนให้ดูหมุนให้ดู อันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีน้องๆของเรา แบบนี้สวัสดีหน่อยแล้ว สวัสดีหน่อยสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
แนะนำร้านหน่อย Mixtaurant Cafe
มิชลองคาเฟ่นะคะ ลูกค้าตั้งอยู่ที่สาขาประแกะสาขาสามค่ะ
ของสวนลุงหมูป้าตุ้ย
ส่วนหมูประตูยอนพี่หนูเขิน วันนี้กล้องสวยเป็นไปได้ มาเดี๋ยวหนูพาทัวร์ร้านค่ะ
ไม่ต้องเดินในครัวแล้ว
อุ้ยหนูพาอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นโซนกาแฟค่ะลูกค้า อันนี้เป็นเค้กค่ะลูกค้า ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ มีหลายเค้กเลยค่ะ แต่ตอนนี้เค้กยังไม่เข้าค่ะลูกค้า เข้าพรุ่งนี้ค่ะ นี่นะคะ โซนหลังก็มีค่ะลูกค้า ดูโซนหลัง นี่นะคะ ลูกค้าโซนหลัง รองรับได้ทั่วทุกทิศเลยค่ะลูกค้า อันนี้จะเป็นโซนด้านในค่ะ โซนห้องแอร์นะคะ อันนี้เป็นพี่เจ้าของค่ะ
นี่ Mixtaurant Cafe ครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านิดนึงเดี๋ยวค่อยกลับมาหาพี่ให้น้องพาไปทัวร์ก่อน
พาไปดูด้านหน้า กลับกล้องยังไง นี่ค่ะลูกค้า
มีหมีด้วยมีหมีด้วย
โทนด้านหน้าถ่ายรูปก็สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาในร้านดีกว่าค่ะลูกค้า ทางร้านเรามีบิงซูด้วยนะคะ ลูกค้ามีเป็นสายไหมแล้วก็เกล็ดหิมะค่ะ นี่ค่ะลูกค้าค่ะ เอ๊ะ ไม่โฟกัสค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็ได้ อ่ะหันกล้องหาพี่หน่อย อ่ะ ก็อันนี้คือคาเฟ่ของสวนลุงหมูต้นไม้นะครับ ชื่อ Mixtaurant Cafe นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ประจำอำเภอแก่งหางแมวเลยก็ได้นะครับ เป็นสถานที่เป็นคาเฟ่ประจำแก่งหางแมวเลยครับ ก็จะมีเพื่อนสมาชิก มาใช้บริการเยอะมากนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกมาซื้อกล้าพันธุ์ทุเรียนก็มาแวะที่นี่ได้ครับ ที่นี่จะอยู่ที่สาขาสามของ เออลุงหมูประตุ้ยพันไม้สาขาสองครับ แต่จะเป็น Mixtaurant สาขาสามแล้วนะครับ ก็ใครสนใจสามารถแวะได้แล้วก็มาซื้อต้นไม้กับเราได้นะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ เดี๋ยวผมอาจจะใส่ ลิงก์ปักหมุดไว้ให้ว่าใครอยากมาที่นี่นะครับ กับเราสวนลุงหมูประตุ้ยพันไม้นะหมุนกล้องหน่อยเด้อ นี่มา <laughs> ประมาณนี้ครับผมให้น้องถ่ายให้นะครับ กับเราสวนลุงหมูต้นไม้และร้าน Mixtaurant Cafe ครับ สวัสดีครับ